กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม เพราะคุณเข้าใจหิวกับโหยสลับกันไง อยากกินตลอดเวลาทั้งที่เพิ่งอิ่ม ระวังคุณอาจไม่ได้หิว แต่กำลังโหยอย่างหนักค่ะ หลายคนเข้าใจว่าหิวกับโหยคืออย่างเดียวกัน แต่จริงๆแล้ว หิวคือสัญญาณจากร่างกายว่าคุณต้องการพลังงาน แต่โหยออกมาจากฮอร์โมนและอารมณ์ค่ะ เช่นความเครียด พักผ่อนไม่พอ หรือแม้กระทั่งเบื่อ จากงานวิจัยของ Harvard Medical School พบว่าการนอนไม่พอเพียงคืนเดียว ก็สามารถเพิ่มฮอร์โมนเกรลิน หรือฮอร์โมนความหิวได้มากขึ้น ในขณะเดียวกันก็ลดเลปติน หรือฮอร์โมนอิ่มลง ผลคือทำให้เราโหยแล้วก็หิวไม่หยุดค่ะ กินเกินความจำเป็นโดยเฉพาะของหวานหรือของทอด วิธีการสังเกตง่ายๆ หิวเท่ากับกินอะไรก็ได้ อิ่มแล้วพอ โหยเท่ากับอยากของเฉพาะเช่นชานมของหวานแล้วก็กินไม่รู้จักพอ ถ้าอยากควบคุมความโหย เริ่มจากการปรับพฤติกรรมการนอน เลือกกินโปรตีนและไฟเบอร์ให้เพียงพอ และเสริมตัวช่วยที่สนับสนุน จี แอล พี วัน ตามธรรมชาติ เช่นชุด feelgreat อยากลดความโหยที่สะสมมานาน ทักพี่ปลามาที่ bio หน้าช่องตรงนิ้วชี้ลง แล้วกดเข้ามาพูดคุยกับพี่ปลาได้เลยนะ